ที่พยาบาลเขาสั่งสิบนะคะ สิบลิตรเนาะแป๊บนึงนะ นะคะเราก็เปิดไปที่สิบตอนที่เราจะเปิดให้เอานิ้วโป้งนะคะ ปิดตรงนี้ด้วยมือต้องล้างมือสะอาดด้วยนะคะ ปิดตรงนี้นะคะแล้วหมุนขึ้นไปที่สิบ ให้ถุงมันโป่ง นะคะแล้วเราก็ไปครอบให้กับคนไข้ คนไข้ก็จะได้รับออกซิเจนสิบลิตร per min ค่ะนะคะหรือจะหกหรือจะสิบก็แล้วแต่ นะคะก็จะมีออกซิเจนออกมา ถ้าสมมุติว่า เรา ใส่น้ำเยอะไปอย่างเงี้ยอาจารย์ใส่น้ำเยอะไปพอมันพุ่งเห็นไหมน้ำมันก็จะไหลเข้ามาที่สาย เห็นไหมคะมีน้ำพุ่งเพราะฉะนั้นน้ำห้ามเยอะ น้ำต้องแค่ครึ่งเดียวนะคะน้ำต้องแค่ครึ่งเดียว น้ำเยอะมากไม่ได้ นะคะ นี่น้ำเกือบเต็มเลยพอถึงเวลาใส่เข้าไปจริงๆน้ำเกือบเต็มก็ใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเราใส่ครึ่งนึงเนาะ พอถึงเวลาปุ๊บมันสูงขึ้นไป ออกออกมันก็ออก ออกซิเจนใหม่เปิดใหม่สดๆร้อนๆสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
น่าจะ โอ้มันผมเห็นผมมาผมก็เห็นมันตั้งอยู่มัน ยังไม่แกะฝาพี่อุ้ย
ไม่เป็นไร เอาใหม่นะคะ ดูสิน้ำจะพุ่งอีกไหม อ่ามีน้ำพุ่งแล้วมีอยู่นิดนิดหน่อย นะคะ ถุงต้องป่องนะถุงไม่ป่องไม่ได้นะคะไม่มีออกซิเจนเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ